แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณหน้าบ้านนะคะ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจะมา surprise คุณแม่กัน เดี๋ยวไปดูกันว่า FARBEER จะมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณแม่ในปีนี้ตามมาเลยค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้มาสวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วย เชิญนั่งเชิญค่ะ
เกมอะไรอ่ะ
เชิญนั่งตรงนี้เลย นั่งสิหรือจะเล่นเกม
เกมทำขนมปะเนี่ย
ไม่ทำเชิญเลยนั่งก่อน
เกมทำขนมป่ะเอาใจออกกันเลย อีกที่ตัง
วันนี้จะมีเกมให้เล่น แต่เป็นเกมที่ได้เงิน
ฮะ
งงไหมอุปกรณ์คือ
ทีหลังเอาเงินใส่นี่ไปเลยดีกว่าลูกเบียร์
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ได้ง่ายไป หนูมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ตอนนี้อ่ะ
อืม
3,000 บาทอ่ะฟัง
จะคุ้มกันไหมเนี่ย
3,000 บาทนี้วางไว้ 2,000 ขวดวางอะไรอย่างนี้ กติกาฟังนะคะ ง่ายๆทำยังไงก็ได้ ดึงใบนี้อ่ะดึงเนี่ยดึงแบงค์ใบนี้ออกอ่ะโดยที่ขวดโออิชิอิชิตันเนี่ยมันไม่ล้ม เอาไปเลย 3,000 แต่ว่าถ้าแม่ดึงแบงค์พันออกมา แล้วขวดล้มฟาวไม่ได้
ยกไอ้นี่เลยไม่ได้อะ
ไม่ได้ ห้ามโดนขวด ต้องดึงใช้นิ้วดึงแบงค์ได้อย่างเดียว ห้ามมือโดนขวด เข้าใจไหม
เดี๋ยวก่อน
คือทำยังไงก็คือแบบว่าห้ามโดนขวด
งงแล้ว
ถูกต้องขวดห้ามล้ม มือห้ามโดนขวด มือสามารถแตะแบงค์ได้อย่างเดียว ถ้าทำได้แบงค์ออกมาขวดไม่ล้ม รับไปเลย 3,000
โอ้มันก็ยากอะเว้
ไม่ยากอาทำให้ได้ มีคนทำได้มาแล้ว
ใครทำได้อะโหแล้วกึ่งกลางจังเลยยากกว่าจอยลูก
เยอะแยะ เยอะแยะให้คิดอ่ะไม่ต้องรีบให้คิด
ดูดิว่าแม่จะได้เปล่า
ล้มก่อนว่า <laughs> ทำยังไงวะ
ห้ามโดนนะ ห้ามโดนแม้กระทั่งฝาเลยนะ นิดเดียวไม่ได้คือฟาวนะ อดนะ 3,000นะ
โอ้เธอจะได้ตังค์ ทำไมไม่ให้ตั้งสามรอบล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ นี่เงิน 3,000นะไม่ใช่300แม่
โอ้ยากนะเนี่ยยากกว่าทำขนมอีก
ห้ามโดนขวดแล้วขวดห้ามล้ม
ห้ามโดนขวดใช่แล้วขวดห้ามล้มแม่
นิ้วห้ามโดนขวดแล้วก็ขวดห้ามล้มแค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวรอดูแม่ดึง
เอาเลย
กันดีกว่า
ดูว่าแม่จะทำยังไง ห้ามโดนนะ
เอ๊ะก็ไม่โด
ห้ามโดนนะ
นน่ะ
ไม่โดนเฮ้ยแม่ฉลาดกว่ากูอีกอะ
ห้ามโดนมือห้ามโดนนะ
เฮ้ยเสียวว่ะ
ล้มฟาวนะแม่
โอ้แล้วโต๊ะไม่เรียบอ่ะ
ถ้าล้มฟาวนะ เมื่อกี้ลองแล้วทำได้เมื่อกี้ลองแล้วทำได้
เมื่อกี้ลองแล้วทำได้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออเออ
เออ
ห้ามมือโดนใช่ปะล่ะ
ห้ามโดนขวด
เออ
อ๋อห้ามมือโดนก็แบงค์โดนได้สิ เพราะเราเคยมวยแยมโรอยู่
เออ
เออเห็นไหมความฉลาดอ้าว
เออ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  ห้ามล้มนะห้ามล้มนะ
อ้าวก็แบงค์โดนได้อ่ะ
<laughs> ดูอะดู
นึกถึงแยมโรฉัน
ดูแม่สุดยอดมากอะ เฮ้ยแน่นอนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นาทีระทึกเพิ่มได้นะคะเพิ่มได้นะคะ
ถ้ามีแค่ 3,000
อ่ะ
ในกระเป๋ามีแค่3,000แม่
เฮ้ยความคิด
แม่เก่งมากอะไม่ได้บอกด้วยนะเว้ย
เออเออเออ
แต่โต๊ะมันไม่ค่อยเรียบไงลูก
ใช่แต่
แต่ต้องเสียวๆ ไม่ใช่เราออกไปล้มเละ เราต้องเน้นตรงนี้ก่อนเน้นปลายก่อน
เฮ้ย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 ยังไง
มีลุ้นนะคะ
ได้ไหมได้ไหมแม่
ได้อยู่แล้วแย่
นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว เอ๊ะ เก่งมาก เหมือนเคยเล่นแต่ว่าเล่นครั้งแรกใช่ไหม
ไม่เคยเล่นนะแต่นึกถึงว่าจะเอาออกยังไงวะโอ้จุ๊บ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 มีอีกไหม
เออ น้อยไปไหม3,000น้อยไปปะ
แยมโลนะเนี่ย
3,000 มันอาจจะน้อย3,000มันอาจจะน้อย
ลูกจอย
เออ
ไปนะคะนี่เรามีทองให้แม่อีก
ลูกจอย
แม่ดู
แล้ว
เอ้า
ของเส้นไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยแล้วใช้
เอาคลองค่ะ
ปังนะแม่รวยๆนะแม่ปีใหม่แล้วนะคะ
เดี๋ยว
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อยกอดหน่อย รวยๆปังๆอ่ะแม่ เอาแม่ เนื่องด้วยในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อวยพรคุณผู้ชมแล้วก็อวยพรหนูหน่อยค่ะ
วันนี้ก็โชคดีแล้วนะคะเล่นเกมกับคุณลูกได้ตั้ง
เออ
3,000 เทคนิคการแยมโรของการทำขนมนี่นะคะ
เออ
<laughs> ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ แล้วก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภบ่อยๆนะคะ
สาธุค่ะ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
ค่ะ
การงานเจริญก้าวหน้ามีงานพิเศษข้างนอกเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
happy happy ตลอดไปนะจ๊ะ
โอเคค่ะ นะคะสำหรับใครนะคะที่มีเทคนิคนะคะนี่ไปเล่นกับครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะคอมเมนต์ใต้ล่างนิดนึงว่าใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้ขวดไม่ล้มเมื่อสักครู่นี้แม่ใช้เทคนิคของอะไรนะการเยมโลม้วนเยมโลนะคะ
ทำขนมแยมโร
ส่วนคุณผู้ชมมีเทคนิคแบบไหนคอมเมนต์ใต้ล่างพูดคุยกันนะคะแล้วก็อยากให้FARBEERกับคุณแม่นะคะถ่ายทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาชมในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับสองแม่ลูกสุดสวยแบบนี้ตลอดไปนะคะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดีโชคดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆเรานะคะเดี๋ยวไปดูความสนุกความมันฮานะคะว่าปีนี้จะสนุกสนานกันแค่ไหนแต่ที่รู้ปีนี้ทีมเสือแล้วดู ชนะไหมฮะคุณผู้ชมชนะไหมอะคะคุณผู้ชมไปครับไป โซนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นโซนแบบที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ของเพื่อนๆดูสิดูสิ เป็นตรงเป็นเต็นท์ต่างๆนอนตรงนอนเต็นท์กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเต็นท์ใครจะพึบพับที่สุดในคืนนี้ <laughs> จะมีการเย่ๆมารุโกะกันเกิดขึ้น ไปเร็ว <laughs> หัวอะไรหัวอะไร <laughs> ไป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  เออ
ให้เพื่อนใหม่เต้นรูดต้นไม้กับแฟนต้นนี้ครับ
โอ้ยโชว์ตัง นั่งก่อนพักก่อนนี่คิวอังเขาเลิศมาก พอหายเหนื่อยก็มีฤทธิ์สาวพวกเอ็นพอหายเหนื่อยมีฤทธิ์จ้ะ พักก่อน อย่าไปถึงคิวมึงไปเฮ้ย อาเลีย หมดแล้วก็เลียค่ะ เลีย เลียหู กลับ พูดกล้าพูดออกมาได้ว่าสัก ชอบเขาเลยไม่ขายไปแล้ว แหมแหม
ไหนมีคลิปไหมไหนมีคลิปไหมหน่อย
เชื่อแล้วว่าเธอร่างตั้งแต่ม.3
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาหมูยอเฟรนช์ฟรายทอด
อันนี้คือแผนกของพ่อครัว
ใช่ครับ
พ่อครัวหัว
นิดหน่อยครับ
แต่เป็นพ่อครัวหัวป่า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับFARBEERด้วยนะคะจะมีคอนเทนต์พาไปทงไปเที่ยวสนุกสนานบันเทิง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 ต่างๆจริตกระเทยอะค่ะจริตกระเทยอะนะคะอาจจะมีคำหยาบบ้างคำไม่สุภาพบ้างนะคะก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วแล้วก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะแฮ่
ตาไว้เมื่อเธอและเขานั้นเดินผ่านมา ปิดหูที่ผ่านคิดถึงเมื่อได้ยินเสียงเธอ ปิดทุกช่อง เมื่อยังต้องเจอกับเธอพร้อมคนใหม่
กูรับไม่ได้ กูแก่
เหมือน อย่างที่เรา